ดวงรายเดือน หญิงชายที่เกิดปีมะแม ประจำเดือนกรกฎาคม พุทธศักราช 2563 ตำราโหราศาสตร์ไทยจีน โดยอาจารย์จักรพยากรศาสตร์และทีม กดไลค์มีคนรักคอยห่วงใย กดแชร์ได้บุญมีบริวารมาก กดกระดิ่งเป็นผู้นำชื่อเสียงโด่งดัง กดติดตามเทพิทักษ์ดูแลช่วยเหลือ เดือนนี้ดวงชะตาของท่านกลับพลิกผันตกต่ำลง อุปสรรคขวากหนามต่างๆเริ่มถาโถมเข้ามารุมล้อม ส่งผลให้การงานที่ทำอยู่อาจสะดุดติดขัดไม่เป็นไปดังใจหวัง ทำให้สถานการณ์เกิดความตึงเครียดและกดดัน ดังนั้นจงอย่าท้อถอยหมดกำลังใจ ต้องพยายามคิดไตร่ตรองหาทางออกให้ดี ใช้สติปัญญาพิจารณาหรือปรึกษาผู้รู้ที่มีประสบการณ์ เพื่อขอคำชี้แนะ ก็จะมีหนทางที่ดีในการแก้ไขให้อุปสรรคปัญหาต่างๆ ทุเลาเบาบางลงได้ ดวงด้านการเงินและโชคลาภ เดือนนี้ดวงการเงินพลิกผันขึ้นขึ้นลงลงไม่แน่นอน จึงควรชะลอการลงทุนต่างๆไว้ชั่วคราว รอให้สถานการณ์การเปลี่ยนแปลงต่างๆแน่ชัดเสียก่อน แล้วค่อยตัดสินใจจะดีกว่า อย่าได้ทำการลงทุนแบบสเปะสปะไร้จุดหมายเป็นอันขาด จะได้ไม่เกิดความสูญเสีย นอกจากนี้ไม่ควรไปเซ็นค้ำประกันหรือให้ผู้ใดยืมเงิน มิฉะนั้นท่านอาจจะต้องเดือดร้อนและสูญเสียเงินไปโดยไม่ได้กลับคืนมา ดวงด้านการงาน ในเดือนนี้อาจจะต้องเผชิญกับความยากลำบาก ต้องคอยรับมือกับปัญหาต่างๆที่ซัดกระหน่ำเข้ามา ดังนั้นจึงต้องใช้สติปัญญาวางแผนงานต่างๆ ให้รอบคอบรัดกุม และค่อยลงมือทำอย่างเป็นขั้นเป็นตอน อย่าได้ใจร้อนวู่วาม จะได้ไม่เกิดความผิดพลาดเสียหาย สิ่งที่ต้องระวังคือ ถ้าเป็นงานสำคัญก็ต้องลงมือทำด้วยตนเอง จะได้ไม่เกิดความผิดพลาดเสียหายขึ้น จงอย่าพึ่งพาอาศัยผู้อื่น มิฉะนั้นปัญหาจะยิ่งเพิ่มทวีขึ้นไปอีก ดวงด้านความรัก เดือนนี้บรรยากาศหงอยเหงา ไม่มีสีสัน ชีวิตรักจึงเป็นแบบค่อยเป็นค่อยไปไม่หวือหวา แต่ก็มีความอบอุ่น อย่างบอกไม่ถูก จึงไม่ควรสร้างเงื่อนไขจู้จี้จุกจิกใดๆขึ้นมา ทุกคนจะได้มีความสงบสุข ดวงด้านสุขภาพ เดือนนี้ ท่านจะมีความสมบูรณ์แข็งแรงเป็นปกติไม่มีปัญหาอะไร แต่หากกินข้าวนอกบ้านต้องใส่ใจเรื่องความสะอาด ถูกสุขอนามัย มิฉะนั้นอาจเจ็บป่วยด้วยโรคอาหารเป็นพิษได้ ก็ได้รับทราบดวงด้านการเงิน การงานความรักสุขภาพของท่านกันไปแล้ว ขอให้ท่านหมั่นสวดมนต์นั่งสมาธิ ทำบุญทำทาน มีจิตเมตตาคิดช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์สรรพชีวิตผู้ตกทุกข์ได้ยาก จะได้บุญกุศลเพื่อมาเสริมบุญบารมีให้กับตัวท่านเองและครอบครัว ทำการใดก็จะประสบความสำเร็จได้โดยง่าย ราบรื่นและมีโชคลาภ เพราะผลบุญที่ท่านได้สร้างไว้ ขอบคุณที่รับชม ดวงรายเดือน หญิงชายที่เกิดใน 12 ปีนักษัตริย์ ขอให้โชคดี ช่องธรรมะสบายใจ 888